ไปกีนไม่ต้งตัดไมแตงโมนี่ฮิเลนี่คิวเมื่อกี้มันแดงโมคิวแซ่บปะแซ่บ

อไต็มมาขายเดี๋ยวขายคุ้มมืินเนาะมือนอนึงกริมมาฮะแบ่แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแล่ฮู้คนนี่เหรอี่คือคนป้านี้เหร

ยังเป็นแม่บอกง่อยบอกกันเสียสิง่ายง่ายบอกง่อยง่ายเลยอืมง่ายง่ายโอเคอันไปนะอะ